เอ่อตอนนี้เรามาอยู่ที่มหาลัยหัวเฉียวแล้วนะครับ กำลังเดินทางเพื่อไปที่พักนะครับ นี่บริเวณรอบๆนะครับมีสนามบอล โอ้โห แล้วก็มีคนวิ่งด้วย ข้างหน้าจะเป็น ทะเลนะครับแม่น้ำ นะครับ มาดูกันต่อไปครับ โอ้อันนี้น่าจะโดนพายุนะครับดู เป็นสนามบาสนะครับ เทนนิสเป็นสนามเทนนิส เป็นทางขึ้น มีเสียงดังของการยกกระเป๋านะครับน่าจะเป็นหอพักหรือไม่แน่ใจนะ สวัสดีจากมหาลัยหัวเฉียวเซียะเหมินประเทศจีนนะครับ วันนี้เราจะมา ดูสภาพนะครับบรรยากาศของ มหาลัยใน ในตอนกลางวัน บ้างนะครับ จากเมื่อวานที่ผมได้อัดคลิปวิดีโอในตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวมาดูครับว่า เป็นยังไงบ้าง นี่เป็นส่วน ที่เป็นด้านหน้านะครับเราอยู่ด้านด้านในมหาวิทยาลัยนะมองไปข้างนอกนะครับ เราก็จะผ่านประตูนะครับ ประตูจีนเนี่ยครับ นี่ก็จะเป็น สนามนะครับที่ ทำได้อย่างดีเลยนะครับแล้วก็ ดูน่าออกกำลังกายมากนะครับ แต่จริงๆแล้วจะวิ่งเนี่ย ด้านนอกน่าสนใจกว่าครับ นี่เป็นเป็นสวนนะครับสวนเขาก็จัดได้สวยดี Goodness. นี่ครับ ในตอนกลางวัน เอ่อ ก็เป็น เมื่อคืนเราไปฝั่งนู้นนะครับที่เดินไปนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหน้าของ มหาวิทยาลัยนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ดูสวยงามนะครับ นี่เดินมาด้านนอกนะด้านข้างมหาวิทยาลัยนะครับ เอ่อ เออคนที่นี่เออตรงนี้คน ตกปลาเหมือนท่าแพเรานะครับ ตึกตรงนี้สวยมากสวยดี เอ้ยเป็นส่วนของมหาวิทยาลัย อ๋อเป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะครับเมื่อกี้นะฮะ เออไม่กล้าส่องมากนะครับเพราะเดี๋ยวถือว่าไร้มารยาทไหมฮะ อ๋อมีร้านกาแฟนี่เป็นร้าน โซน ร้านกาแฟนะครับเนี่ย บรรยากาศน่านั่งดีเดี๋ยวค่อยกลับมานั่ง ครับ นี่มองไปด้านข้างนะเป็น สะพานต่างๆนะ นี่ฮะ คนตกปลานะฮะ ขับ Honda ขับ Volkswagen นะครับมาตกปลากันตรงนี้ เออไม่น่าจะมีอะไรมากครับ จะลองดูว่าข้างหลังมีอะไรนะเดี๋ยว ลองเดินสำรวจไปก่อน ไม่รู้จะเป็นทางโอ้ปิดหมดเลย เป็นสวน เออ ซึ่งตอนนั้นคือมหาวิทยาลัยครับที่เราพักกันอยู่ นะครับ ต้นสนเหมือนกับ เพิ่งถูกตัดไปใหม่ๆเลยนะฮะ อืม โอ้ นี่ไม่ทราบว่า เป็น อะไรนะครับ เดี๋ยวถ้าหาข้อมูลมาผมก็คงจะเขียนเพิ่มเติมนะฮะ เอ่อคนจีนเขาจะอยู่เป็นแฟลตนี่ถ้าใคร มาเที่ยวจีนคงจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า เอ่อเขาอยู่กันเป็นแฟลตนะครับ ซึ่งเป็นที่ดินของของทางการนะของรัฐนะครับ มีตังหน่อยก็อยู่แฟลต หรูๆใหญ่ๆนะอ้าว นี่เป็นประตูฮะ เป็นทางเข้าฮะ เออ ไม่แน่ใจเป็นทางเข้าของอะไรขอเดินไปดูเลยนะ เออเป็นทางเข้าครับ คือผมชอบอย่างหนึ่งนะที่ว่า บ้านเราเนี่ย เอ่ออย่างเชียงใหม่เอ่ยหรือภาคเหนือเนี่ย เป็นเขตเนินสูงนะครับ เป็นภูเขาอ่ะแต่ว่า เราไม่ค่อยเห็นนะครับ สถานที่ต่างๆที่ที่จัด ที่ทำให้มันเป็นเนินแบบนี้ส่วนใหญ่จะปรับให้มันราบไปหมดเลย ผมว่าบรรยากาศมันดีนะ รถมาครับต้องชิดขวาเพราะบ้านเขาชิดขวานะ อืม ไม่ทราบว่า ก็เป็นทางเข้า ของอะไรสักอย่างนะฮะ ส่วนมหาลัยที่นี่โอ้ปิดหมด ดูบรรยากาศครับ อืม แดงหมดเลยครับ เออจะเห็นว่าเนี่ย เขาชอบเล่นไฟนะครับใช้ไฟในการทำให้ ตึกอ๋อแล้วก็จะมาโผล่ที่มหาลัยนั่นเองนะครับ เขาทำสวนได้ ได้ น่ารักดีนะครับ บางอย่างก็อาจจะเก่านะครับแต่ตึกนี้ผมชอบนะ ใช้สีใช้สันนะครับกลางคืนก็ใช้แสงนะครับแสงไฟ นะครับ เนี่ยเป็นเนินลงนะฮะ คือบ้านเราชอบปรับให้มันตรงอะนะครับบ้านเขาจะมีเนินมีอะไรดู มันก็เหมือนเมืองนอกซึ่งตรงนี้ก็คืออยู่เมืองนอกแล้วว่าเหมือนที่เราเห็นในยุโรปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ประเทศไทยไม่ค่อยเจอ นะครับ โอเค เราก็คงกลับมาถึงที่พักนะครับ คือที่พักของเรานั่นเองโอเคครับ เอ่อตอนนี้เราออกมาเดินข้างนอกนะครับจะเห็นว่าตอนนี้เป็นตึก ความกลางคืนของเซี่ยเหมินที่นี่นะฮะ นี่เป็นแม่น้ำนะครับ เป็นตึกที่ตกแต่งอยู่บนแม่น้ำสวยงามนะครับ มาดูว่า เออเมื่อกี้ไปตลาดนัดมานะครับ มีร้านเยอะแยะมากมาย เออ คนที่นี่ขับรถ บีบแตรเสียงดังนะครับ แล้วก็รถเมล์ค่อนข้างจะอันตรายมากๆนะครับ บริเวณนี้สวยนะครับถึงคืนนี่โรแมนติกพอสมควร เห็นไฟข้างหน้านั่นเป็นโรงแรมนะซึ่งทำมันเหมือนจีนเลย ครับโอ้ตอนนี้สวยมากครับ นี่ครับให้ชมอีกรอบนะ โอเคครับเอ่อตอนนี้เดินผ่านเลาะแม่น้ำมานะครับ หน้ามหาวิทยาลัยเลยมาหน่อยหนึ่งก็จะเห็นสวนสาธารณะนะครับ ซึ่งมีไฟประดับประดาทำให้มันดู เออน่ามาพักผ่อนตอนคืนนะครับ เห็นว่ามีตึกอยู่ข้างหน้านะครับ ตกแต่งด้วยไฟสวยงามมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเรือ ไม่ทราบว่าจอดที่ไหนกัน เรือจอดไว้เต็มเลย นี่คือบรรยากาศตอนคืนนะครับ เทียเซียเหมินนะครับเอ่ออยู่หน้ามหาวิทยาลัยหัวเฉียวนะครับ บรรยากาศตอนคืน มีคนออกกำลังกายนะครับ คนคนที่นี่เอ่อคนจีนส่วนใหญ่จะชอบออกกำลังกาย นะครับดังนั้นจะไม่ค่อยเห็นคนอ้วนนะครับส่วนใหญ่จะหุ่นดี เอ่อร่างค่อนข้างจะ แข็งแรงเลยนะ ด้านซ้ายเป็นสวนครับนั่นก็จะมีเรือจอดเต็มเลย นะครับ เอ่อทุกๆปีจะมีงาน แข่งเรือนะครับ พอดีตอนนี้มาไม่น่าจะทันเพราะเพิ่งเหมือนจะได้ยินว่าเพิ่งแข่งเสร็จไป นะฮะ เดินดูไปเรื่อยๆ นี่เป็นศาลาที่ตกแต่งด้วยไฟนะครับ ที่มีความสวยงามทีเดียว สาธารณะนะครับ ก็จะเป็น เดี๋ยวข้ามมาอีกฝั่งครับ เพื่อดูว่าที่นี่มีความสวยงามยังไง ก็คือฝั่งที่ที่ได้อัดวิดีโอไว้ก่อนนั่นเองนะครับ โอ้เย็นสบายมากครับ ลมเย็นมาก สังเกตจาก ลม พัดต้นไม้นะครับ อากาศตอนนี้ดีครับ วันกลางวันไม่มีแดดนะฮะ เป็นร่ม เหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะครับ แล้วก็ลมเย็นสบาย นี่นะครับ อันนี้เป็นอีกฝั่งที่เป็นตลาดนะครับ แล้วก็มีหอพัก เอ่อ หอตรงนี้นะครับ เอ่อ จะอธิบายหนึ่งว่า เขาเล่นไฟเนี่ยได้ ได้ทำให้หอมันดูใหม่และดูสะอาดมากนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ความมืดมิด จะเป็นการตากผ้านะครับ เป็นผ้าที่ตากไว้ แต่ว่าแสงเนี่ยทำให้หอเนี่ยดู ดูใหม่และดูสะอาด จะไม่เห็น จะไม่เห็นตรงที่ตากผ้าไว้นะครับ จะกลายเป็นมืดๆไปแทน ซึ่งเป็นเทคนิคที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งก็น่าเอาไปใช้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ทะเลสาบนะครับ เป็นทะเลสาบ นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นทางเดิน นี่มืดนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวตอนพรุ่งกลางวันจะมารีวิวอีกทีหนึ่ง เราก็จะเดินต่อไปครับ เดินตามกล้องคุณไป มาเดินดู อืม เราจะอัพที่เมืองไทยไม่ได้นะครับ เพราะว่า เอ้ย อัพตอนนี้ไม่ได้ YouTube นะครับ นี่ครับความสวยงาม อืม อันนี้เป็นสมาคมไม่แน่ใจว่าเป็นไทเก๊กหรืออะไรนะเนี่ยเนี่ย ที่เป็นสมาคมของเขานะจะใส่ชุด เป็นสีเหลืองกันหมดเลยนะฮะ ออกกำลังกายกันยืดเส้นยืดสายนะครับ นะฮะ เอ่อ เราจะขอหยุด ตรงนี้ดีกว่านะครับ ตรงนั้นจะเป็นสะพานแล้วก็น่าจะเป็น โรงแรมนะครับ โรงแรมที่สวยงามตกแต่งด้วย ไฟนะครับ เทคนิคไฟช่วยให้หลายๆอย่างดูทันสมัยและดูสวยนะครับ นะ เดี๋ยวยังไง พบกันใหม่ครับ